เราก็มาถึงเดือนตุลาคมสุดโหดประจำปีกันแล้วนะครับ เดือนนี้ก็จัดว่าหนักพอสมควร แต่ก็น้อยกว่าที่ผมคิดไว้ อาจจะเพราะว่าหลายเกมเนี่ยมันออกไปแล้วช่วงเดือนกันยาด้วย สวัสดีครับ ผม Lockon Starfish มาเริ่มกันจากเกมออกใหม่ก่อนเช่นเคยนะครับ ในวันที่ สาม ตุลาคมเนี่ยสำหรับใครที่รอมานาน Tony Hawk Pro Skater ทั้งสองภาคเนี่ย ในที่สุดก็ประกาศลง Steam ด้วยสักที หลังจากเป็น Exclusive ให้ Epic Store มานานบน พี ซี อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน Remaster นะครับ ที่เหมือนกับสร้างใหม่แทบทั้งเกมจนเรียกว่ารีเมคได้ละมั้ง ที่ยังคงความคลาสสิกไว้ยังโหมดแบ่งจอเล่น คือนอกจาก gameplay กับกราฟิกเนี่ยจะได้รับการปรับปรุงให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น ยังมีการเพิ่มคอนเทนต์ใหม่นะครับ อย่างตัวละคร โหมดสร้างฉากที่ตัวเองชอบ แข่งกับผู้เล่นอื่นแบบออนไลน์ แล้วก็ซาวด์แทร็กใหม่ๆด้วย คือคะแนนรีวิวเวอร์ชัน Remaster เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีเลย ซึ่งก็ไม่แปลกเพราะว่าต้นฉบับเนี่ยก็ได้รับความนิยมมาก สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นนะครับ หรืออยากรำลึกความหลังสมัยที่เล่นกับเพื่อนเนี่ย Tony Hawk Pro Skater วัน plus ทู จะวางจำหน่ายบน Steam วันที่ สาม ตุลาคม นอกจากนี้ก็ยังสามารถเล่นบนคอนโซลเครื่องอื่นได้ด้วย ถัดไปวันที่ ห้า นี่ก็เป็นเกมใหญ่ที่หลายคนเนี่ยน่าจะตั้งความหวังกันอยู่ อย่าง Assassin's Creed Mirage เนื้อเรื่องภาคนี้ก็จะเริ่มก่อนภาค Valhalla ยี่สิบ ปีนะครับ ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นบาซิม ที่ไต่เต้าจากโจรข้างถนนไปเป็น Master Assassin เหตุผลที่หลายคนสนใจภาคนี้ในรอบเกือบ สิบ ปีเนี่ยก็เพราะว่าภาคนี้จะกลับไปใช้ gameplay แบบ Action Adventure สไตล์แบบต้นฉบับมากขึ้น ไม่มีระบบ อาร์ พี จี ต้องเก็บเลเวล แถมจะมีระบบ gameplay ภาคเก่าเนี่ยกลับมาด้วยหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการปะปนกับฝูงชนเพื่อซ่อนตัว เก็บหลักฐานด้วยขนนก แล้วก็ฉากที่คล้ายๆกับเกมภาคแรกเลย แต่คือพอเห็นเขาโชว์พลังแปลกๆ ตอนแบบตัวอย่างท้ายๆเนี่ยผมเริ่มรู้สึกไม่แน่ใจแล้ว แม่งแบบ คือมันวาร์ปขึ้นตึกสูงๆได้เลยทันทีไม่ต้องปีนอะไรแบบนั้น แต่ถ้าใครสนใจนะครับ Assassin's Creed Mirage จะวางจำหน่ายวันที่ ห้า ตุลาคมสำหรับเครื่อง พี เอส โฟร์ พี เอส ไฟว์ Xbox One Xbox Series X กับ S และ พี ซี ถ้าเกมไหนลงแบบนี้อีกผมจะบอกว่าลงทุกเครื่องนะครับ ถัดไปวันหนึ่งก็จะมีเกมภาคต่อของ Nintendo อย่าง Detective Pikachu Return เกมนี้จะให้ผู้เล่นสืบคดีและไขปริศนาอดีตของตัวละครเอกอย่าง Detective Pikachu กับการหายตัวไปอย่างลึกลับของ Harry Goodman พ่อของตัวละครเอกอีกตัวหนึ่ง gameplay จะให้ผู้เล่นเนี่ยใช้ความสามารถของพิกาจูนะครับในการสื่อสารกับโปเกมอนตัวอื่น กับคู่หูอย่างทิมในการพูดคุยกับคนในเมือง คือถ้าใครชอบภาคต้นฉบับบน ทรี ดี เอส เนี่ยผมคิดว่าอาจจะสนใจเกมนี้เหมือนกัน โดย Detective Pikachu Return จะวางจำหน่ายวันที่ หก ตุลาคมบนเครื่อง Switch ครับ วันที่ สิบ ก็เป็นเกมใหญ่ของสาย Racing นะครับกับ Forza Motorsport พูดตามตรงว่าผมเริ่มเบื่อเทรนด์การตั้งชื่อเกมใหม่แล้วแบบไม่บอกชื่อภาคแล้ว คือมันจะสับสนนะครับว่ามันพูดถึงภาคแรกหรือว่าภาค reboot วะ Forza Motorsport อันนี้ก็จะเป็นเกมแนวแข่งรถกึ่งๆซิมนะครับ ที่จะเน้นไปที่ความสมจริงมากกว่าภาคแยกอย่าง Forza Horizon ในภาคนี้ก็จะมีรถให้เลือกขับหลากหลายมากกว่า ห้าร้อย คัน จากทุกยุคสมัยที่ขึ้นชื่อในวงการมอเตอร์สปอร์ต พร้อมกับสนามแข่งขันชื่อดังนะครับที่จำลองมาจากของจริงทั่วโลกกว่า ยี่สิบ สนาม เวลาและสภาพอากาศที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แบบ dynamic เพื่อให้ประสบการณ์การเล่นของแต่ละคนเนี่ยไม่ซ้ำกัน เกมจะมาพร้อมระบบขับขี่และความเสียหายตามตัวรถที่สมจริง คือถ้าวัดเรื่องกราฟิกอย่างเดียวเนี่ยผมว่าทำได้ดีมากนะครับ ระดับ Photoreal เลย แต่ผมยังชอบสไตล์ของ จี ที เซเว่น มากกว่า โดยเกม Forza Motorsport จะวางจำหน่ายวันที่ สิบ ตุลาคมสำหรับเครื่อง Xbox One Xbox Series X กับ S และ พี ซี รวมถึงอยู่ใน Game Pass ด้วยตั้งแต่วันแรกเลย ผมแนะนำอย่างยิ่งนะครับให้ซื้อ Game Pass มาเล่นก่อน สำหรับวันที่ สิบสาม เนี่ยเกมที่น่าสนใจคือ Lords of the Fallen อันนี้ก็จะเป็นเกมธีม Dark Fantasy นะครับที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Soul Series เนื้อเรื่องภาคนี้จะดำเนิน หนึ่งพัน ปีหลังจากเกมภาคแรกที่วางจำหน่ายไปเมื่อปี สองพันสิบสี่ ซึ่งผมคิดว่าหลายคนส่วนใหญ่น่าจะจำไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันได้คะแนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในภาคใหม่ก็โฆษณาไว้ว่าโลกของเกมเนี่ยจะมีขนาดใหญ่มากกว่าเดิมถึง ห้า เท่า ระบบต่อสู้ระยะใกล้จะได้รับการอัปเกรดให้ลื่นไหลขึ้น รวมถึงมีความสามารถที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เกมก็เต็มไปด้วยบอสขนาดใหญ่มากมาย คือจุดที่ผมสนใจคือตะเกียงที่ตัวละครถือในมือซ้ายเนี่ยเหมือนจะมีส่วนสำคัญใน gameplay ด้วย เพราะว่าสามารถใช้เป็นอาวุธและขับไล่ศัตรูบางชนิดด้วยแสงได้ แถมเกมภาคนี้นะครับสามารถสลับไปมาระหว่างสองโลกได้ทันที เพื่อแก้ปริศนาและเปิดทางลับต่างๆได้ด้วย แล้วเกมก็โฆษณาไว้นะครับว่าสามารถชวนเพื่อนมาเล่นแบบ co-op ได้ด้วยอีกคนหนึ่ง คล้ายๆระบบ summon ใน Dark Souls เลย โดยเกม Lords of the Fallen จะวางจำหน่ายวันที่ สิบสาม ตุลาคมสำหรับเครื่อง พี เอส ไฟว์ Xbox Series X กับ S และ พี ซี วันที่ สิบเจ็ด ก็จะมีภาคใหม่สำหรับแฟนเกม Sonic ครับ กับ Sonic Superstar ภาคนี้เหมือนจะเน้นไปที่ gameplay สไตล์คลาสสิกแบบ ทู ดี แต่มีการอัปเกรดฉากให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น อย่างการใช้โมเดล สาม มิติ พร้อมกับตัวละครคลาสสิกอย่าง Tails Knuckles Amy รวมถึงตัวร้ายอย่าง ด็อกเตอร์ Eggman กับ Fang the Sniper โหมดเนื้อเรื่องหลักของภาคนี้จะรองรับการ co-op กับเพื่อนได้มากสุด สี่ คน คือหลังจากภาค Frontier ออกมาเนี่ยผมนึกว่าเขาจะเน้นไปที่เกมแนว Open World ไปเลยนะครับ แต่เหมือนเซกานี่จะกลับมาเอาใจแฟนเกมแบบคลาสสิกเหมือนกันฮะ สำหรับแฟน Sonic Classic นะครับ Sonic Superstar จงจำหน่ายวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมสำหรับทุกเครื่องครับ ข้ามไปวันที่ ยี่สิบ ก็จะเป็นเกมใหญ่ประจำเดือนนะครับ ที่แฟน PlayStation เนี่ยน่าจะรอกันอยู่ อย่าง Marvel Spider-Man สอง เนื้อเรื่องในภาคนี้จะเกิดขึ้น สิบ เดือนหลังจาก Spider-Man Miles Morales ที่จะมาพร้อมกับตัวเอกเป็น Spider-Man ทั้งสองตัว ซึ่งก็สามารถสลับไปมาแบบทันทีได้ด้วย โดย gameplay เนี่ยจะได้รับการอัปเกรดหลายจุดจากเกมภาคแรก อย่างแอนิเมชัน web swing ที่มีหลากหลายมากยิ่งขึ้น ระบบ Web Wing ที่ทำให้สามารถเคลื่อนที่ผ่านบริเวณตึกเตี้ยๆได้อย่างรวดเร็ว ฉากที่มีขนาดใหญ่มากกว่าเดิมหลายเท่า คือจากตัวอย่างเนี่ยเหมือนจะมีตัวร้ายหลัก สองสาม ตัวนะครับ อย่าง Kraven the Hunter ที่มาเปิดเกมล่าในนิวยอร์ก กับอีกตัวหนึ่งก็คือ Venom ที่ผู้พัฒนาเกมเนี่ยบอกไว้เลยว่าต้นกำเนิดเนี่ยอาจจะต่างไปจากในเวอร์ชัน comic ด้วย คือถ้าภาคนี้เจ๋งกว่าเกมภาคแรกเนี่ย ผมว่าเราอาจจะมีผู้เข้าชิง Game of the Year อีกเกมแล้วครับ โดย Marvel Spider-Man ทู จะวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมสำหรับเครื่อง พี เอส ไฟว์ เครื่องเดียวเลยครับ แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าจะลง พี ซี ตามมาด้วยทีหลัง วางจำหน่ายในวันเดียวกันคือ Nintendo เนี่ยก็ไม่ยอมน้อยหน้าครับ กับ Super Mario Wonder เกมภาคนี้จะมาในสไตล์ ทู ดี Side Scrolling อีกครั้ง ที่มีจุดขายคือ Wonder Flower ทำให้ตัวละครในเกมเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างใหม่ๆได้ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน รวมถึงมีผลข้างเคียงนะครับทำให้ฉากเนี่ยเปลี่ยนไปได้ด้วย ในภาคนี้นอกจากมาริโอแล้วเนี่ยยังสามารถเล่นเป็นลุยจิ เจ้าหญิงพีช เจ้าหญิงเดซี่ แล้วก็โยชิได้ด้วย คือมันก็เป็นเกมมาริโอครับ เพราะงั้น Nintendo เนี่ยจัดเต็มแน่นอน ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าภาคนี้จะเป็นหนึ่งในผู้เข้าชิง Game of the Year หรือเปล่า โดย Super Mario Wonder จะวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมสำหรับเครื่อง Switch ครับ เกมต่อไปเอาจริงๆนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าโคนามิรู้สึกเหมือนมันไม่ค่อยตั้งใจทำเท่าไหร่ แต่จะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ครับ กับ Metal Gear Solid Master Collection Volume วัน อันนี้จะเป็นการมัดรวมเกม สาม ภาคแรกไว้สมัยเครื่อง พี หนึ่ง กับ พี สอง รวมถึงเกมคลาสสิกอย่าง Metal Gear ต้นฉบับ กับ Metal Gear ทู Solid Snake สมัยเครื่อง Famicom ไว้ด้วย แล้วก็ยังมีคอนเทนต์ digital book นะครับ กับ concept art เกมมากมาย คือผู้ชมส่วนใหญ่ก็คงรู้แหละครับว่าผมชอบ Metal Gear แล้วอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นด้วย แต่เกมแม่งรันที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส บนเครื่อง Switch ซึ่งก็เหมือนมันไม่ตั้งใจทำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมเวอร์ชัน port ของเครื่อง พี สอง อ่ะ แถมเกม Metal Gear ภาคแรกเนี่ยแม่งรันที่ สามสิบ เอฟ พี เอส บนทุกเครื่องด้วย คือลองนึกภาพนะครับ คุณมี พี เอส ไฟว์ แต่คุณรันได้แค่ สามสิบ เอฟ พี เอส อะ แต่ก็นะครับผมเถียงไม่ได้ว่าจำนวนคอนเทนต์กับแพ็กเกจเนี้ยมันเยอะจริง ถึงจะขายในราคาเต็ม หกสิบ ดอลลาร์ก็เหอะ แต่จริงๆนะครับ ถ้าใครไม่เคยเล่น Metal Gear มาก่อน แล้วกะจะเริ่มเนี่ย ผมว่าลอง Metal Gear Solid Delta ที่เป็นภาครีเมคของ Metal Gear Solid ทรี Snake Eater เลยก็ได้ อันนั้นน่าจะเป็นจุดแนะนำซีรีส์ที่ดีกว่าครับ โดยเกม Metal Gear Solid Master Collection Volume วัน จะวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมสำหรับทุกเครื่อง ในวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ก็มีอีกเกมภาคต่อที่น่าสนใจก็คือ Ghost Runner ทู อันนี้จะเป็นเกมแนวมุมมองบุคคลที่หนึ่งสไตล์ไซเบอร์พังก์มาพร้อมกับการเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่วอย่างการไต่กำแพงและโจมตีด้วยดาบ ภาคนี้จะเพิ่มฉากต่อสู้ระหว่างขับมอเตอร์ไซค์ความเร็วสูงเข้าไปด้วย ผู้พัฒนาเกมก็ยืนยันนะครับว่าเกมจะยังคงสูตรที่ทำให้ภาคแรกเนี่ยประสบความสำเร็จเอาไว้ และทำให้ดีมากยิ่งขึ้น โดยฉากในภาคนี้จะไม่เป็นเส้นตรงนะครับ ให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเลือกเส้นทางของตัวเองได้ แล้วก็มีเนื้อเรื่องที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยซึมซับเกี่ยวกับโลกมากยิ่งขึ้น อย่างการสามารถเลือกคำพูดของตัวเองได้ โดยเกม Ghost Runner ทู จะวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สำหรับเครื่อง พี เอส ไฟว์ Xbox Series X กับ S และ พี ซี และเกมใหญ่ปิดท้ายเดือนตุลาคมนะครับสำหรับผมก็คือ Alan Wake ทู เนื้อเรื่องก็เกี่ยวกับ Alan Wake ที่เป็นนักเขียนหนุ่มที่เหมือนยังติดอยู่ในฝันร้ายนะครับแบบเกมภาคแรกในเมืองที่ชื่อว่า Bright Falls เลยต้องใช้พลังในการแต่งเรื่องเพื่อหนีออกมาให้ได้ ภาคนี้เหมือนจะเล่าเนื้อเรื่องผ่านสองมุมมองก็คือจากมุมมองของ Alan Wake เองกับตำรวจหญิงซากาแอนเดอร์สันที่กำลังสืบคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในเมือง gameplay จะเป็นแนวสยองขวัญมุมมองบุคคลที่สามที่ผู้เล่นเนี่ยต้องใช้แสงตามฉากและไฟฉายให้เป็นประโยชน์ในการทำให้ศัตรูเนี่ยอ่อนแอลง ผู้พัฒนาเกมก็บอกไว้นะครับว่าภาคนี้จะเน้นไปที่ความสยองขวัญมากกว่าภาคแรกหลายเท่า โดย Alan Wake ทู จะวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมสำหรับเครื่อง พี เอส ไฟว์ Xbox Series X กับ S และ พี ซี ก็ประมาณนั้นครับสำหรับเกมที่ผมคิดว่าน่าสนใจประจำเดือนนี้ จริงๆยังมีหลายอันนะครับ เพราะงั้นถ้าผมข้ามอันไหนไปเนี่ยก็สามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลย มาต่อกันด้วยหนังกับซีรีส์ที่สามารถดูได้บนบริการสตรีมมิ่งกันดีกว่า เริ่มกันจาก Amazon Prime ครับ จริงๆ อันนี้ก็เปิดตัวไปช่วงปลายเดือนที่แล้ว แต่ผมน่าจะข้ามไปกับ Gen V อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่อง spin-off จากซีรีส์ดังอย่าง The Boys นะครับเล่าเนื้อเรื่องสไตล์ที่ว่าถ้าโลกสังคมในปัจจุบันเนี่ยมีซูเปอร์ฮีโร่จริงมันจะเป็นยังไง คือมันก็คงไม่ใช่คนดีทุกคนหรอกปะแบบบางคนอาจจะแอบใช้พลังในการทำความชั่วด้วยซ้ำ Gen V จะเป็นเรื่องราวของเด็กวัยรุ่นที่มีพลังพิเศษ ได้เข้าไปศึกษาในมหาวิทยาลัยของวอตที่มีเป้าหมายในการสร้างฮีโร่ยุคใหม่ คือถ้าคิดว่า The Boys เนี่ยเละเทะแล้วนะครับ ลองนึกดูว่าถ้าเด็กวัยรุ่นเนี่ยมีพลังพิเศษ อยู่ในสถานที่เดียวกันเนี่ยมันจะเละเทะขนาดไหน ผมขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าธีมของ The Boys กับ Gen V เนี่ยคือแม่งเน้นโหดเลือดสาด ไม่เหมาะที่จะดูกับครอบครัวแน่นอน โดย Gen V เริ่มฉายแล้วสัปดาห์ละตอน โดยจะฉายตอนใหม่ทุกวันศุกร์ครับบน Amazon Prime ข้ามไปที่ฝั่ง Disney Plus ครับก็เป็นซีซั่นสองของ Loki อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผมสามารถพูดถึงได้มากขนาดไหน เพราะว่ามันจะเป็นการสปอยเนื้อเรื่องซีซั่นแรก รวมถึงหนัง เอ็ม ซี ยู phase หลังๆด้วย เอาเป็นว่าอันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องของโลกิในอีกไทม์ไลน์หนึ่งที่หนีมาจากใน Avenger Endgame และถูกองค์กรที่ดูแลด้านกาลเวลาอย่าง ที วี เอ เนี่ยควบคุมตัว ก่อนจะเสนองานให้เพื่อให้ช่วยดูแลความเรียบร้อยของไทม์ไลน์ คือถ้าใครดูซีซั่นแรกจบแล้วเนี่ย หรือว่าดูหนัง Marvel Phase สี่ Phase ห้าเนี่ย ก็น่าจะรู้นะครับว่าเป็นยังไงต่อ คือผมเห็นสื่อบางสำนักบอกนะครับ หลังจากได้ดูสี่ตอนแรกไปว่ามันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ อันนี้ก็จัดว่าเริ่มน่าเป็นห่วงละ เพราะว่าผมค่อนข้างชอบซีซั่นแรกเลย ก็มารอลุ้นกันครับว่าโลกิซีซั่นสองเนี่ยจะเป็นยังไง โดยซีรีส์จะเริ่มฉายวันที่ หก ตุลาคมบน Disney Plus และจะออกตอนใหม่ทุกวันศุกร์ครับ แล้วก็ประมาณนั้นครับสำหรับสิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจประจำเดือนนี้ ตอนแรกผมกะจะแนะนำหนังฉลามเรื่อง The Black Demon ด้วย แต่ว่าเรตติ้งแม่งเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยข้ามดีกว่า เมื่อเดือนที่แล้วผมก็ทิ้งคำถามไว้นะครับว่าเกมซีรีส์ไหนที่ออกภาคใหม่เยอะมาก จนท่านผู้ชมเนี่ยคิดว่าควรหยุดพักบ้าง และคำตอบที่ถูกเลือกก็คือ คุณแองกี้มาลินครับ กับคอมเมนต์ Call of Duty ไม่มีเกมไหนที่ควรหยุดไปมากกว่านี้แล้ว เอาคอนเทนต์เก่ามาปรับภาพขายใหม่นานๆหลายๆภาคที ถึงจะมีอะไรดูว้าวนั่นแหละ เพราะมันออกบ่อยเกิน คุณภาพสวนทางกับราคา คือเอาจริงๆนะครับ ผมก็ไม่ค่อยแปลกใจที่เกมนี้จะชนะเลย เพราะว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคอมเมนต์ทั้งหมดเนี่ย แม่งเสนอชื่อเกมเดียวเลยครับ ซึ่งผมก็รู้สึกเหมือนกันครับ เพราะว่าล่าสุดผมยังรู้สึกเหมือนกับว่าเพิ่งพูดถึงเกม Modern Warfare ทู ไปเมื่อไม่นานมานี้ อีกแป๊บเดียว Modern Warfare ทรี แม่งจะออกแล้ว จริงๆเดือนตุลาคมนี้แม่งก็เปิดให้ test beta แล้วด้วย สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับ คือเพิ่งเกิดเหตุสะเทือนขวัญทั้งประเทศไปเมื่อไม่นานมานี้ แล้วก็เหมือนจะมีหลายสื่อเนี่ยเอาเกมมาเป็นแพะรับบาปอีกแล้ว เพราะงั้นผมขอพูดถึงอะไรที่ปกติเราไม่ค่อยพูดถึงกันหน่อยละกัน อะไรคือสิ่งที่ท่านผู้ชมเนี่ยได้เรียนรู้จากการเล่นเกม และสามารถเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ จะหลายเรื่องก็ได้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือผมไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นสิ่งดีๆเท่านั้น จะเป็นด้านมืดหรือว่าเรื่องไม่ดีก็ได้ครับ ทิ้งคำตอบไปได้ในคอมเมนต์เลย แต่ก็อย่าลืมใส่ อี คิว ด้วยละกัน สำหรับใครที่ยังไม่รู้เรื่องดราม่า Unity ที่พยายามคิดเงินผู้พัฒนาเกมเพิ่ม ก่อนจะโดนต่อต้านเนี่ย ตอนนี้ก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถดูจากวิดีโอนี้ต่อได้เลยครับ